เข้าสวนหมากแตงโมพี่น้อง แตกโลด เอามันแตกโลด
บ่แตก
เอามานั่นแล้ว
สิเอาแล้วบ่อันนี้นะ
เอามันเบิดอะดิน่ะ
มันเบิดแล้วเอาบ่
เออ
มันคือเป็นดิบมันว่า
ดิบบ่
มันบ่ดังปังๆ น่ะเธอ ไปลงที่
เนี่ย ลงไปหมากไม้บ่ ว่าให้ล้มเอาอยู่เจ้าของ
บ่เฮ็ดแล้วมันเปื้อน
<laughs> ในสายเจ๊ตุ๋ย หมากใด
ตุ้ย มึงมาเลือกดู มึงผู้เลือก เออ สุกนะ
อุ้ย
นั่นหน่วยดำ ให้นางตุ้ยเลือกเอาโลด
แดด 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 มา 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 มา
เสียงเอื้อมนะอากๆ อยู่
โอ้ย หมากนั่นแล้ว
นี่นะ ไวๆ จังไปฉลองอัน
สบายดี
กินเงินถืกเลขนำอำมาลา
โอ้ ใช้เอา เอามา
ลาวอันบ่สุกบ่
สุก
ใส่
ข่อยว่ามันสุกข่อยนี่
หนวดมันคือยังอันนี้อยู่ซะ
หนวดอีหยังก็อย่านะ หนวดมันบ่เกี่ยวกันนะ
เอา ก็เอาเฮ้ย เอามาผ่านี่
ปาดพะยามันบ่สุก
นี่
ย่านอยู่ได
นี่ อ้าว เจ๊ตุ๋ยสิปิดเด้อ ปิดเด้อ ขอยบ่ได้ปิดเด้อนี่
ย่างไปเลยๆ เหี่ยวแล้ว โอ๊ย มันเน่า
มัน
บ่ มันบ่สุกเด้อซะ
บ่สุกก็ บ่สุกก็กิน
เนาะ ไม่ปิดแล้วเนาะ
ปิดเลยเด้
หน่วยนั้นเป็นก้อนหมู่
หน่วยใด ทางใด
นี่เอื้อแล้ว
ก็อยากได้หน่วยดำแล้วไป
ไปเอาหน่วยดำแล้วว่ะพุ่น
ก็เป็นใช่ไหมน่ะ
น่ะ โอ้
สังหรณ์ก่อน
ไปเอาหมากที่เราว่ามันเป็นก้อนหมู่นั่น พุ่นหมากดำพุ่นทั้งปูแล้วว่ะ ย่างวนไปวนมา
ย่างไปย่างมา
โถ่พี่น้อง หมากโมเจแล่ จะกินบ่ สุกลอกร่อนอยู่นี่ กล่องลอกร่อนว่าอะไร สุกลอกร่อน สังหรณ์เบิ่งดู เอาปี มันเป็นอะไร มันเป็นอะไร แล้วมันเป็นอะไรบ่ ก็เอาน้ำ เอาปิดโลด
เอาเลยนี่
เคาะเบิ่งดู
เบิ่งไปสัมผัสเบิ่ง
น่ะ เสียงกุกๆ อยู่เลย
พาวอยู่บ่จัก
แล้วแต่ มันก็พาวคือกันได้หมากแตงโม
เอาปิด ว่าหลายห้างใหญ่ห้าง เออ เจ้าของเราบอกว่า <laughs> สุกแล้วก็สุกตามลาวนั่นแหละเฮ้ย ไปผ่า
หั้นเด้ ปิดแล้ว
เนี่ยปิดแล้ว เอา เอา เอาอีก เอา เออ เอา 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 หมากนี่แหละ มา
เอาให้ยังปิดแล้วพุ่น
บ่
เอาโลด
พนันกันบ่ พนันกันบ่
นี่สุกโลด
เออ
โอ้ย อย่ามาดมก้นจากขี้
นี่ พนันกันบ่ สุกก็บ่สุก มา ข้อยสิสำแหละเบิ่งนี่
โอ้ย ไว้เนี่ยมาลุ้นนี่
สิลุ้นของบ่าวน้ำ แล้วก็ของเจ๊ตุ๋ยว่า อันนี้นะนางการันตีว่าสุกแน่นอน สุกบ่ แต่มันบ่สุก
บ่สุก สุกบ่สุก
สุกบ่สุก
โอ้ย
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 เจ๊ตุ๋ย
เอาเมือซั่วเท่านั้นแหละ
เอาเมือซั่วเท่านั้นแหละ
เจ้าบอกว่ามันสุกนี่
มันเป็น
เดี๋ยวสิไปใส่มันทีเดียวเนี่ย
เอามาซั่วเอา
ตำห้อง
เอาลองดูน้ำตัวนั้นของเจ้านะ
โอ้ย หน่วยมันยังคาวเนาะ ขนาดว่าคออันนั้นเนาะ เบิ่งค่อยสิลอง
ลองเบิ่ง
แซ่บอีหลี มันยังอ่อน
พนันกันเลยเด้อ พนันกันเลยเด้อ
ให้เราไปงัว
ให้งัวยังให้คนที่กิน
สิไปสู้
เออ ตัวนี้ นี่
ตุ้ย
สุก
พลาดแล้วมันดังตึงแบบนี้มันบ่สุกเนาะ
กินแล้วมันหวานเลย
มีตาที่ไปซ่องเข้าไป โอ้โห
ไป เดี๋ยวจะส่งเอาหั่นจักหน่วย
สี่ ไปสาม ของเราสาม ของเราสาม
เออ คนละสามหกหน่วย
เออ คนละสาม หกหน่วย
กินอีกแล้ว
พอแล้วบ่
พอแล้วไง
อิ่มแล้วบ่
ก็อิ่มแล้ว มันกินไปนะ มันเด็กน้อย มันเป็นหวัดเป็นไข้ เราก็ต้องมากินสุดๆ กับ
เดียวไป เออ
เอาเดียวไว้
อันนี้ก็ โอ้ย อันนี้นะ พี่ตุ๋ยด้วยจ้ะ
ตัวที่ยังเอา เอา เอาด้วย
นี่เอา
เฮ้ย ค่อยไปยังเอา กินแล้ว
นี่เด้จ้ะ หมากของเจ้านี่
อะไรมาจากออก
หมากของเจ้าอันนี้นั่น
เอา
เฮ้
พูด
นั่นดิ
เอาเจ้าปีด
เพราะว่าบ่ทุบบ่เอาเจ้าว่าเอาเลิกไปแข่งกัน มันก็
เยอะเฮ้ย เจ้าเขาว่าการันตีว่าอันนี้สุก
แล้ว
เอา
ผู้ดีสัว
เอาจักหมากจักเบิดนะ
10 เออ 10 เลย หกหมาก
จ่ายแล้ว มีธงเยอะ
บ่แล้วเชื่อโลด
เนี่ยเขาขาบ่มีธงบัด
เราบ่ทันได้ขายเฮ้ย ข้อยเอาให้แล้วเงินนั่น
นี่ ก็ได้ให้อีกแล้วของในขอบอีก
หกหมากบ่ เขาพานะจักหมาก สอง
สอง
สาม สี่ ห้า
อ้าว เจ้าหา เจ้าหาจ่ายแล้ว เจ้าจ่ายจักหมาก
ก็จ่าย 100 เลย ทั้งเบิด 100 ก็ย่าละ
ก็ให้เราอีก
เนาะ
แล้วก็ให้เจ้า 40 แล้ว 40
เอ้า ทอนเด้อ
เจ้าก็ให้แต่ของเจ้าเอง อัน 20 บาทก็จบแล้ว
ก็จบ เจ้าให้เอา 20 บาทให้ลาวแล้วก็พอ เซ็ตหนี้ไว้ บ่ต้องมาให้ข่อยดอก
สิเจ้าเมือฝากปานนี้หรือว่าสิเอาให้นาง ให้
ไป
แล้วเท่าไดบ่นั่น
เออ ให้
เท่าไดบ่นั่น
ไม่เสีย
ให้ไม่เชี่ยวก็ได้
กินกับนางใหม่
นี่เด้นี่หมากหนึ่งนี่
แล้วพอแล้วเงินให้นั่น
พอแล้ว
พอแล้ว
แล้วให้ลาวแล้วบาง
ให้ครบเบิดแล้ว
ตัวว่าปิ้นมานี่
เออ
เดี๋ยวว่า
นี่ อันนี้ นี่
มันบ่สุกก็ให้ลาวไปให้งัวลาว
เออ นั่นลูกหนึ่งนั่น นี่
เชื่อบ่
เอา เจ้าก็ถือไปแล้ว
เอาหมากหนึ่ง
ฮะ ไม่นะ ไป
อิ่มแล้ว เดี๋ยวเราก็จะได้
แต่ว่าไปฉลอง
ฉลองซะก่อน จั่งสิได้อวย
แต่ว่ากันเขามาขายเขาก็ขายแพงกว่านี้ได้เนาะ
ไปพี่น้อง เดี๋ยวเขาไปฉลองนะ
ไป ไป เออ แม่น
ข้าวโพดคักอหลีหลอ มะข้าวโพดเพิ่นนะคะ คัก เฮ้อ
โอ้ ให้แม่น มันมีเงินก็สิเติมนมซำนี้
มาจากซีซีนั่นน่ะ
จักแล้วก็บ่จัก
ว่าเป็น 600 เพิ่นบอก ไปพี่น้อง สวนข้าวโพด โห อีหยัง
ยังนะ เฮาบ่ได้กินอยู่ใด
นึกว่าก้นมัน
ใช่ มันคือนี่มันเป็นหมากมันจับ
โอ้
สบายดีอีกรอบ
กราบสวัสดีพี่น้อง
ใส่ปุ๋ยให้มัน อ๋อ เหรอ
หลายพูนหลายเนี่ยได้เป็นชาว
เป็นชาวหมากเลย
แล้วแถวนี้ของเจ้าบ่
เลิศ
สองแถวนี่กับแถวนี่แม่นเบิดปลูก
ของอีรวยนี่เราปลูกเป็นเลยหมากข้าวโพด
เป็นไงเนี่ย
งาม ปลูกแบบนั้น
เออ
เขาเห็นแบบ
เออ คักอหลี
เด็ดยอดมัน มันจังอันนั้น
เหรอ เด็ดยอดอีกเหรอ
เด็ดยอด
เขาให้เด็ดตะกี้พุ่นโตเป็นหมากก็จะมาหาเด็ดกันยังวะ ข่อยน่ะเป็นหมาก เขาว่าเด็ด เด็ดยอดแล้วมันสิจับ บ่เด็ดไปแม่นความเขาอหลี
บ่ หมากสาลีพันธุ์ตัวนั้นคืองามเถอะ บางอย่างพันธุ์
พันธุ์หวานเลยนะ เขาเอามาจากเทของเลิน
เหรอ
เสียกเอาได้แนวมันอยู่น่ะเนาะ
โอ้ย จ่งไว้แล้วนี่
เหนียวแน่นั่นน่ะ
จ่งไว้ดำอันหมากหนึ่งนี่ก็ซ้ำสิปลูกแล้ว บ่ได้บอกเราให้จ่งไว้หมากหนึ่งเนาะ เอาแนวมันไว้นะ
ของเฮากับอันเดียวกันบ่แม่นบ่นะ
บ่ได้มีพุ่นมีอิหยังครับ อันนี้ก็
คนละอัน
เจ้ามันบ่แม่น
คนละอย่าง
อันนี้มันกกเล่เลย ทั้งกกทั้งใบของเจ้าเพิ่นบ่ได้เล่
บ่ได้หาพุ่นมาใส่
เออ โอ้ย เก็บดอกมันไปแกะอันใส่แกงหน่อไม้เจ๊ตุ๋ย
เยอะไหมเฮ้ย
โอ้
แล้วเฮ็ดแบบนั้นแหละ บ่ย่านสับเครือมันบ่
จัก
เบิ่งอยู่เด้
คือว่าใส่มือเดียวตุบๆ เบิ่งอยู่เฮาน่ะ คันว่าให้ไปเสียบมือเดียวเนี่ย พอดีแล้วเครือมันมุ่น
เก็บไหมนะ ดอกมันตุ้ย
อันนั้นบ่
อยู่ตุกเก็บมาใส่แกงหน่อไม้นั่น
เจ้าซื้อเป็นซองนั่นบ่
บ่แล้ว เอาไว้แนวมัน
เอาแนวไว้
จักหมากยังตัวอีย่าแล้วมันเอฟใส่โลด
เก็บเอาไว้ใส่แกงหน่อไม้บ่เฮ้ย
เออ
ตุกเก็บมาใส่ไว้
ดอกมันเด้
เฮานี่สับเครือขาดพูดโลดเคยเฮ็ดเคยด้วย
มันบ่มีฮอดพุ่น จะใส่แต่ปุ๋ยนี่ ปุ๋ยหมากนี่นะ
ปุ๋ยหมาก
ปุ๋ยหมากแล้วมันสิจับเฮ้ย
ซากเพิ่นก็หว่านซากไปโลด แล้วก็เอาขี้ดินข้างนอกถม
เจ๊
หว่านซะใส่แล้ว
เจ๊อำมาลา เจ๊ซี เพิ่นกำลังฉลอง เจ๊อำมาลาเพิ่นถืกเลขอยู่พี่น้อง
คือว่าดินก็กระเด้งก็คือว่าเป็นแห้วแท้
ถูกแล้วมันบ่ได้มาหดนี่ มันบ่มีเวลามาหด
ของเฮาน่ะบ่
ได้ลูกอยู่จังเลยมาหด
ของเฮาน่ะ อันบ่หดมื้อหนึ่งก็อยากเหี่ยวแล้ว มันเป็นนำดินเนาะ
น้ำดิน
ผู้ทิศละเทื่อ แสดงว่าดินเฮามันบ่ดีนะ
ถ้ามันจับน่ะป๊าด บัวมือมันก็เน่าหลาย
อีหยัง เสียงไผ เดี๋ยวน้ำไหลลงมาแล้ว เล่นแบบปล่อยแล้วเนาะ ก็คักคือกัน ของไผใส่นี่คืองามแท้นี่
ไหน
นี่
ของเลิน
เออ คักอีหลี น้ำหลายเนาะ มันก็พอปล่อยแล้วเฮ้ย
เป็นเพี้ยเต็มหมดเลย โอ้ บ่ได้เอายา
นี่บอกเลย น้ำหลายเหรอ มันก็พอปล่อยแล้ววะ
เออ ปล่อยผ้าซะแล้ว มันไหลรัวไหลรัว
ของเฮาโลด
น้ำเฮาละน้ำได้เฮ้ย
เจ้าเบิ่งก็คุ้มของข่อยแล้วมันบ่ได้มี เจ้าเฮ็ดจะมาคุ้มมันนี่
แม่นแล้ว แม่นความแล้วก็มีแต่สับงับเอาแล้วปุ๋ยก็ได้
เออ ป๊าด กลับไป โซลาร์เซลล์อีกก็เท่าได้หมื่นเนาะ หนองอีก โอ้ย แต่หลักๆก็คืออยากได้หนองแหละข่อยนะ เนาะเจ๊ตุ้ย
เหม็นหยังบ่ เหม็นเน่าหยังเหรอ โอ้ย ผู้เฒ่าน่ะก็โพดขี้น้ำขี้หมูทั้งเทิงหมดแม่
ข่อยเลยว่าอยู่น้ำหยัง
โพดน้ำขี้หมู
เออ เอาน้ำขี้หมูมาหด
เอามาปล่อยใส่กะ มันบ่มีขุม ปลูกบ่มีขุม มันหินแห่
<coughs>
มันคาหินนี่จึงปล่อยน้ำใส่ มันหินแบบนี้นะ คันปลูกเบิดแล้วเนี่ยมันคาหินคนบ่ได้
คือปล่อยเขาเจ้าไถให้
สงสัยมันแมวหมากน้อยบ่จักมื้ออือนี่ มันจังหมากน้อยเนาะ
บ่ มันบ่ทันใหญ่พุ่นเนาะ
ก็เป็นพันธุ์ของมัน
อุ้ย ข้อยละย้านสับเครือมันเด้ เพิ่นเฮ็ดนะ หมากข้าวโพดกะซ่ำสิขายนี่ ถ้าเบิ่งโลดนี่
หมากแดงบ่ เออ หมากเหลืองบ่
เหลืองอะนะ
เบิ่งหมากก็คือเหลือง
พันธุ์มันหวานอะนะ
เหลืองหวาน พันธุ์น้ำผึ้งบ่
เออ
เออ ก็สิคักอยู่ดอกเนาะ
ก็สั่งกันปลูก จะปลูกแต่กันพันธุ์ขาว
ข้อยพันมักสีเหลือง ข้อยบ่อยาก
ขาวมันเหนียว ข้อยก็มักสีขาวมันเหนียว ตัวนอนกินแซ่บเหลืองก็แซ่บ
เหรอ
แต่ว่าขาวคือมันน้ำพวกซิวมาขาย ข้อยมัก
เออ
สาลี่อันแก้วแม่งครับแซ่บ
ของเจ้าบ่หมากกะหล่ำนี่
ของเลิน
โอ้ สุเพิ่น
แค่หมากกะหล่ำ
สลองกันอยู่
พ่อน้ำเนาะ
บ้านสวนบ่าวมีอยู่พี่น้องตอนนี้
สลองงานเจ๊อำมาลา
สลองเจ๊อำมาลาถืกหวย ไป เดี๋ยวเฮาก็สิได้อำลาพาจากเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคอยติดตามคลิปหน้าละกัน บ่าวเอื้อบ่าวน้ำสิกลับไปบ้านเข้าสวนตัวเองซะก่อนนะพี่น้องเนาะ โอเคทุกคน คลิปนี้ บ๊ายบาย ไปแล้ว